เราไปดูกันค่ะ ว่าข้างนอกเขาทำอะไรกันนะคะทุกคน
พี่
อยู่นี่ค่ะ
ยังไม่ถึงเลย
แซมบูแซมบู
แชมป์โลก เขียนที่ก่อนลูก
โป๊กายใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ จริงๆไม่โกหกค่ะ
ซื้อมาเราทำเองวัตถุดิบซื้อมาซื้อวัตถุดิบมาเฉยๆนะคะนี่ค่ะ อร่อยเนี่ยเปิดร้านขายได้เลยเปิดร้านขายได้เลย
อร่อย
นะคะไส้ปันๆเลยทุกคน
มันเลย
ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยหอยแมงภู่ น้ำจิ้มซีฟู้ด ทุกคน แซ่บอีหลีด้วยล่ะ มาทุกอย่าง อร่อย มีแล้ว คนเราใช้โดรนบินแล้วคนไม่ได้โดรนเราโดรนบิน
คนคะเดี๋ยวเราจะไป เรียกแม่เข้ามากันค่ะ มาเป่าเค้กค่ะทุกคนแต่ว่าแม่ยังไม่รู้นะคะว่าเค้กหน้าตาเป็นยังไงและเรามีเซอร์ไพรส์อะไรแม่นะคะทุกคนก็ยังไม่รู้ใช่ไหมเพราะเบลยังไม่บอกให้ดูกันเอาเองนะคะแล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือแม่รู้อยู่แล้วนะคะทุกคนว่างานวันเกิดอะไรยังไงก็ต้องมีเป่าเค้กถูกไหมแต่แม่ยังไม่เห็นหน้าตาเค้กแม้กระทั่งกล่องเค้กแม่ยังไม่เห็นเลยค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวแม่จะได้ยิน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไป เรียกคุณแม่เข้ามาแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่
4 ทุ่มกว่าแล้ว
ค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา
อีก
10 นาที
5
5 ทุ่มค่ะทุกคนนี่นะคะนาฬิกาอาจจะหัวที่ สีนะคะ ไม้มีแต่สีทองเนี่ยรวยเงินรวยทองนะคะ ให้เป็นก้อนทองเต็มเลย ไปนะ พอเราไปค่ะ เร็วนี้ มันจะไม่ลงไปค่ะ ปิด แล้วปิดเพลงค่ะ 4 3 2
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อธิษฐานค่ะคุณแม่
อธิษฐานก่อนค่ะ
อธิษฐานว่า ขอให้ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยไม่แก่
โอ้ยไม่แก่ด้วย อายุก็เห็นอยู่58ไม่แก่
จะอยู่เป็นสาว2,000 ปี
โอเค
แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยังมีอีกยังมีอีก
ยังมีอีก
นานๆปีหนึ่งครั้งค่ะขออีก
ใช่ขออีก
แล้วก็ ขอให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง ให้ลูกให้หลาน ให้ญาติพี่น้อง ให้เพื่อนให้ฝูง ของเรา อ้าวเยอะนะ
อ๋อเยอะเยอะ
เฮงเฮงมีเงินมีทองเข้ามือไม่ขาดสาย แล้วก็ให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย
เรียบร้อยยัง
Happy birthday to you ไปค่ะเย้โอ้ยขอได้ดั่งใจแน่ๆค่ะเหรียญทอง เหรียญทองยักษ์
เหรียญเงิน
นี่แล้วก็เหรียญเงินเหรียญทองแท่งทอง ลูกทอง
มีแบงค์ด้วย
กล่องทองแบงค์แบงค์ทอง
แท่งด้วยโอ้มีทองแท่งด้วย
ไงทองก้อนเนี่ย
เอา ไหน
ก้อน
ทองที่อะไรนะที่เขาเรียกอันเนี้ยนะ
ทอง
ทองที่คนจีน
เห็น
ช่าง
ใช่นี่นะคะ คุณแม่ก้อย
แท่งทอง
ดึงป้ายออกค่ะ
ดึงให้ไป
อันเนี้ย
ดึงเทียนออกก่อน
เทียนออกค่ะ
หรือเอาไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลัง
ป้ายนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราจะได้ผ่าเทียน
ใช่ค่ะได้ผ่า
ป้ายออกด้วยจับป้ายขาวๆออกนะเดี๋ยวป้ายแล้วมันหลุดจับป้ายขาวๆออก
จับแท่งค่ะ
ดึงค่ะ
สองสาม
อุ้ย
ขอบคุณนะคะพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ
โอ้
คนที่เบลเลือกเค้กสีเขียวเพราะว่าคุณแม่เกิดวันพุธสีเขียวค่ะ
ใช่
อายุ 58 นะคะ ส่วนเงินให้เท่าไหร่เดี๋ยวให้คุณแม่ไปนับเอานะคะ แล้วก็ใครมีของขวัญหรืออะไร
ของหนู
เดี๋ยวว่าก่อนนี่
เอ๊มาของขวัญก่อนจ้า
เดี๋ยว
นั่นแหละ
ของขวัญจากน้องคอมเล็กโซ
ขอบคุณ
ค่ะแล้วยัง
ยัง
ไม่หมด
ยัง
แอบ
ก่อนควักไส้เหรอคะ
ไส้
ควักไส้
สองสามเย้
ให้คุณแม่ด้วย
ให้คุณแม่ด้วย
ขอบคุณขอให้ลูกบอยสุขภาพแข็งแรง มีกินมีใช้ มีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ
วันนี้ดีจะบอกแต่ยังไม่บอกนะคะ แต่ว่าให้คุณแม่ในวันเกิดนะคะ มาค่ะช่วยถือแล้วเดี๋ยวจะเอาไปเก็บให้ที่ธนาคารเก็บให้เองคุณแม่ไม่ต้องใช้เลยนะคะ
เก็บให้
เดี๋ยวเก็บให้
เก็บในกระเป๋า
เก็บให้กระเป๋า
เดี๋ยวเก็บให้
ค่ะเดี๋ยวจะได้ตัดเค้กกินกันนะคะ
ดูสิคะหลงเหลือไหมในนั้น มีไหม
แล้วเราจะไปตัดเค้กกันแล้วนะคะ เอ๊ะแม่ต้องมีปีก
แม่ยกเรียกเลยจ้า
หน้าสดไม่ได้ใช้แอปค่ะ
หน้าสดหน้าสด
หน้าสดไม่ได้ใช้แอปเลย
นี่นะคะ
ทำครัวมาเมื่อกี้นู่น
มันต้องทางไหน กลับ
หอยแครงลวกหอยแมงภู่ลวกยังคาเตาอยู่เลยค่ะ
เราก็จะไปกินกันต่อนะคะ แล้วก็จะไปตัดเค้กแบ่งเค้กกินกันค่ะ
ค่ะ
ขยับมา
นี่ค่ะทุกคน เช้าวันใหม่นะคะ เรามาดูกันว่าแม่ทำอะไรให้กินค่ะเราเห็นแวบๆอยู่ในฝาชีนะคะ ทุกคน เรามาดูกันแทนแทนแทนอู้แม่ทำหมูผัดกระเทียมนะคะ แล้วก็ ผัดฟักทองใช่ไหม ผัดฟักทองนะคะ นี่ แล้วก็ยังมีหอยแมลงภู่อยู่นะคะ นี่ค่ะ โอ้ ทุกคนเซอร์ไพรส์มากเลย แม่ทำแกงหอยแครงใช่ไหม
ใช
กับใบ่ชะพูนะคะ
น่ากินมากนะ
โหน่ากินมากเบลอยากกินมานานแล้วทุกคน แม่ก็เซอร์ไพรส์เรากลับนะเนี่ย ดูสิ ทำอาหารให้ นี่
แต่ไม่รู้คนทำไปอยู่ไหนก็ไม่รู้มีแต่กับข้าวนะ
เออใช่ ใช่คนทำหายไปไหนเนี่ย ไม่เห็นนานแล้วนะเงียบๆเดี๋ยวต้องไปแอบตามหาใช่ใช่ว่าไปไหน
เออเงียบเงียบไปอยู่ไหน แอบไปดูดิ
ไปไปไปดูไปดูไปดู
ทุกคนคะแม่กำลังนั่งนับเงินอยู่นะคะ โอ้โหไม่สนใจใครเลยค่ะ เราจะไป แห่แม่กันค่ะ
ของขวัญไง โอเคไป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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวไม่สนใจเลย เย้
เฮ้ย
นั่งทำอะไรคะ
อะไรกัน ตกใจหมดเลย
ทำอะไรคะเนี่ย แหมทำกับข้าวเสร็จก็หายเงียบขึ้นมาเลยนะค
แกะ
หาไม่เจอกันเลยเนี่ย
ะ โอ้โห
เก็บตังค์นับตังค์
โอ้โห รีบนับเลยนะ
เพิ่งจะว่าง
อ๋อ สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบนะคะงานเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแม่ที่น่ารักนะคะของทุกคนแล้วก็รวมกับคุณแม่ของเบลด้วยก็ฝากกด
ไล
ไล
ค์
ค์
กด
แชร์
แชร์
กด
สับตะไคร้สับให้ละเอียดไปเลย สับให้ละเอียดเลยไงแล้วก็คนก็เข้ามาเยอะๆ
โป๊ะไก่
ใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
ใช่เลยจริงๆไม่โกหก เอาละค่ะทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะเบลก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะส่วนคลิปหน้านะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามเบลด้วยนะคะในช่องเบลโป๊ะไก่ Channel
โป๊ะไก่ Channel
อย่าลืมทำเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแม่คุณพ่อหรือว่าคนที่เรารักด้วยนะคะบ๊ายบาย
เบลป๊อก